สวัสดีครับพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับฟอนก็จะมา Unbox BABYTHREE V.3 นะครับนี่ BABYTHREE V.3 ซึ่ง ฟอนจะมา Unbox ซึ่งวันนี้ฟอนจะ Unbox ยังไม่ครบนะ เพราะว่า เป็นของที่บ้าน ใช่ปะ พี่น้องแบบ เยอะหลายคน แล้วทุกคนก็เขาจะจุ่มเอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วฟอนก็จะแกะเฉพาะของฟอนเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ ถ้าเก็บมาได้ หมายถึงว่าเก็บ คลิปที่เขาจะถ่าย มาได้ก็ถ่ายนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ คือไม่ได้ อันนี้ฟอนก็จะ เลือก2บล็อก โอ้ตัวมันใหญ่จริงด้วยอ่ะคน อันนี้ฟอนก็เลือก เอาแค่2บล็อกเนาะ เพราะว่าของฟอน2บล็อก แล้ว ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน นี่ ให้ดูก่อนนะ นี่ปะ นี่ ใช่ไหม มีทั้งหมด2 3 4 5 6 7 8 8ตัวธรรมดานะคะแล้วก็ secret 1ตัว secret นะจะเป็นหมีสีน้ำตาล ซึ่ง มี8ตัวธรรมดาแต่ข้างในมีแค่6ซึ่งเราจะได้แสดงว่าเราจะได้แค่6เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร ฟอนจะพูดตัวที่ฟอนอยากได้ละกันเนาะ ตัวที่ฟอนอยากได้ มี นี่น้องแกะ แกะหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ว่า จำได้ว่ามันเหมือนมันแกะนะมีแกะมีไดโน มีหมูแพนด้าแล้วก็มีกระต่าย ส่วนที่ฟอนไม่อยากได้ ก็คือ สองตัวเนี้ย ที่จริงมันก็น่ารักนะแต่ว่าสีอ่ะอันเนี้ย ไม่อยากได้ที่สุดเพราะสีมันแรงเกินอันเนี้ยก็ถือว่าอันนี้ก็น่ารักอยู่แต่เนี้ยสีมันแรงมากจิ้งจอกอ่ะ แต่ช้างอะสีมันก็ฟ้าไปอ่ะ เรามาลุ้นดีกว่าเนาะ ว่าฟอนต์ ที่เป็นของฟอนต์เองเนี่ย2กล่องเนี่ยฟอนต์เลือกมาแล้ว ว่าฟอนต์จะได้ตัวอะไร แกะเลย หนึ่ง สอง เฮ้ยขอจับได้ไหมอยากรู้อ่ะ ขา โอ้หูเล็กอ่ะ หูอ่ะเป็นไปได้หมดเลยอ่ะแล้วมันจะแยกที่อะไรอ่ะ มันแยกที่ตรงนี้หรอ มันเป็นมือเหมือนกันหมดอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร อะไรก็ได้ เพราะว่า มันจะไม่ได้ใช้เพราะตัวมันใหญ่ โอ้ยได้ขาเฮ้ยขอเป็นไดโนเธอ ห่างยาวเหมือนไดโนเลยไดโนเธอนะตึ้ง ทุกคนโคตรแย่เลยอ่ะ ตลกว่ะแล้วเนี่ยคือตัวที่เราไม่อยากได้ที่สุดคิดไว้แล้วว่าแบบว่าพอบอกว่าตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดอะชอบได้ แปลกปะ แปลกไหม แปลกเนาะ แต่ฟอนเป็นบ่อยมากตัวที่ไม่อยากได้แล้วได้เนี่ย เดี๋ยวหาก่อน มันจะต้องมี นี่ เป็นการ์ด แล้วก็ สายเขาจะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งไม่ค่อยโอเคหรอก มีแต่คนบอกว่าไม่โอเคดูมันจะห้อยแต่ถ้ามันห้อยคู่มันก็สวย โอ้แต่ตัวใหญ่นะ น่ารัก ได้เป็นตาร้องไห้ ตัวที่ไม่อยากได้ได้ที่สุดไปแหละ เฮ้ยเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้สิเพราะว่ากล่องอยู่กับฉัน ตัวที่หนักที่สุด ฉันว่าอันนี้หนักว่ะ อุ้ยอันนี้หนักมาก อันนี้เบา โหอันนี้เบาอ่ะ ฉันเปลี่ยน โอ้ยอันนี้ก็เบาอ่ะ ทำไมอย่างนี้หนัก ไม่สนใจละ โอ้ย อะไรก็ได้เพราะว่า มันยังจะเสียอยู่ เฮ้ย นี่อะไรซีนอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยทุกคนเดียว นี่มือ นี่หน้า โอ้ฉันไม่ได้กระต่ายแล้วอะ ฉันไม่ได้กระต่าย ขอให้เป็นไดโนเถอะ เออได้ไดโนแน่เลย อยากได้ไดโน ขอเป็นไดโนเถอะ โอ้ยได้ไดโนจริงด้วย ไดโนน่ารักมาก ไดโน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  ไดโนกองบล็อก นี่การ์ดไดโน แล้วก็ เรื่องแค่นี้แหละ ได้เป็นฟอนได้เป็นไดโนกับน้องอันนี้แล้วก็ฟอนก็ได้อันนี้มานะ เป็นชุด สองชุด ชุดแหววมา เดี๋ยวให้ดู ว่าตัวไหนสมควรใส่ชุดไหน โอ้เป็นกระโปรง ก็เป็นอย่างนี้แหละ ให้ไดโนเป็นผู้ชายแล้วกันนะ ชุดที่แถมก็คือ คิดว่าไง พูดมาเถอะรู้สึกไงพูดมา พี่มาเลยขอโทษนะ แปลกบอกไม่ได้วิธีใส่ชุดไม่น่ารักเลย คิดว่าไง อันนี้ทุกคนคิดว่าไง รู้สึกว่า BABYTHREE ใส่ชุดแล้วมันไม่ได้น่ารักอ่ะ ใช่ไหม นี่ ไปแล้วนะคะ เอ้ยลุ้น
ตื่นเต้นไหมหลับตา
กลางเห็นยาง
ไม่เห็น
แต่กระแกะน่ารัก แมวลุ้นกว่าอีก
เออ
มีห่างว่าว โอ้ยหมู โอ้ยตาร้องไห้กำกลางลุ้นแล้ว
โอ้มีสายด้วย ไว้ก่อนไว้ก่อน
กล่องนี้กล่องนี้
ถือว่าโอเคได้ตัวที่น่า
เหลือตากิ้งกำกลางอยากได้ตากิ้ง ลุ้นตากิ้ง
ขอให้ได้สิ
กระต่ายมาเหอะ
ตั้ม
โอ้ยตากิ้งมา เอากลางหมุนดิ360ไหมหรือว่ามันกิ้งเฉยๆ360อ่ะ
เออ
หมุนรอบใช่ไหมมันหมุนรอบเลยใช่ไหม
รอบป่ะหรือว่าซ้ายขวา อุ้ยหมุนรอบเลย
หมุนรอบตามหมุน เออถือว่านี่อยากได้นี่ไงมีพันด้า
อืมใช่คือฉันแบบสีชมพู
อุ้ย secret ปะเนี่ยแกะยาก
ลุ้นมาก
เหลืออะไรวะ น้องก้าเอากล่องให้พี่ฝนดูดิเอากล่องเปล่ามา ตอนนี้ที่ออกไปแล้ว เหลือแก้เหลือหมาป่าเหลือช้างเหลือกระต่าย แล้วก็ secret มึงแต่มันเหลือเยอะเกินอ่ะเหลือ5 ตัว อยากได้ช้างมาลุ้นว่าจะได้ไหม
เอา
แต่น่ารักมึงแกน่ารักอ่ะกิ้งหรือว่าอะไร
ตากิ้งด้วย
กิ้ง
เฮ้ยมันกิ้งง่ายกว่ากูอะ
ของแพรมันกิ้งบ้างมันไม่ได้ตาหมุนตาหมุน
ตากิ้งอุ้ยน่ารัก
สีฟ้า แต่อันนี้